กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะคุณผู้ชมนะแปะฟันอ่าเขาเรียกว่าดัดฟันใส่รีเทนเนอร์คุณต้องใช้นะคะคุณใช้ยี่ห้ออื่นมันขจัดกลิ่นปากคุณไม่หายคุณต้องใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ดัดฟัน
จบนะคะมันจะทำให้ฟันของคุณเนี่ยขาวและที่สำคัญฟันของคุณไม่มีกลิ่นปากนะคะ
ครับ
ทำความสะอาดง่ายๆด้วย G Herb วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทครับวันนี้ถ้าคุณซื้อห้าหลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับและโปรปีใหม่ครับเหลือสองวันนะครับรีบซื้อเลยนะครับครบ สองพัน บาทคุณจะได้ผ้าเช็ดหน้าทรงตุ๊กตาหมีหลากหลายสีสันไปเลยนะครับนี่เบอร์ด้านล่างนี้กับ
ค่ะ
คิว อาร์ โค้ดด้านล่างนะจ๊ะ เอามาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปดูพี่เอศุภชัยกันนิดหนึ่งครับโพสต์คลิปครบรอบหนึ่งปีกับแตงโมนิดานั่นเองครับ
ทำไม ค่ะ
ผ่านมาหนึ่งปีแล้วสำหรับเหตุการณ์ฉลองวันเกิดของนักปั้นมือทองอย่างเอศุภชัยที่ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย สาวแตงโมนิดาได้เดินทางไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่เอที่บ้านเลยถ้าเราจำกันได้นะ
อ๋อ พี่เอเขายกหนี้ให้ด้วยนี่
ใช่และพี่เอก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์น้องรักอย่างแตงโมอ่ะด้วยการยกหนี้ ห้าแสน บาทให้น้องรักที่ไปหยิบยืมเงินเพื่อนำไปรักษาคุณพ่อของตัวเองจนทำให้เอาสาวแตงโมถึงกับร้องไห้น้ำตาแตกกอดกันเลยนะครับซึ่งก็เป็นความทรงจำดีๆนะคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอศุภชัยเองเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์คลิปเก่าของปีที่แล้วพร้อมกับเขียนแคปชั่นซึ้งๆถึงคนที่จากไปบอกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะลูกโมที่เราไม่ได้เจอกันมีเรื่องราวมากมายอยากเล่าให้ฟังอยู่ทางนั้นสบายดีนะคะขอให้มีความสุขในอ้อมกอดของพระเจ้าคิดถึงทุกวันไม่เคยเปลี่ยนนะคะขอบคุณมากนะคะที่วันนั้นมาหาให้แม่ได้เซอร์ไพรส์กลับพวกเราทุกคนคิดถึงน้องโมนะคะและแม่ก็มั่นใจว่าทุกๆคนก็ยังคิดถึงน้องโมอยู่คิดถึงนะคะแล้วก็แท็กไว้ที่ ไอ จี ของคุณแตงโมนิดานั่นเองนะครับ
อืมนะคะพี่เอก็ชอบช่วยเหลือคนเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งพี่เอเนี่ยนะคะอืมน่าสงสาร
อืม
มาจัดงงจัดงานให้ตอนนั้นยังอ้วนอยู่เนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ผอมแล้ว
ผอมเลยในปีเดียวเนี่ยนะคะก็
เออนะคะ
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มที่จะเริ่มเริ่มที่จะน้ำหนักลดแล้ว
ไม่ไม่ยังอ้วนอยู่
อืม
ยังอ้วนอยู่เพราะอ้ำพัชราภาชอบแอบถ่าย
ค่ะ
<laughs> ตอนเผลอ <laughs> ต่อค่ะ
อ่ะนะฮะอ้าวมาดูคุณไอซ์ปรีชญานิดหนึ่งครับเปิดตัวแล้วครับหวานใจหนุ่มอินเตอร์แคปชั่นคลั่งรักน่าดูเลยนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนแล้วนะครับกับสถานะหัวใจที่กำลังหวานฉ่ำเป็นสีชมพูสำหรับไอซ์ปรีชญาครับนางเอกซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจหลายๆคนนะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนะฮะได้ถือโอกาสอวดนะครับโมเมนต์คน in love ผ่าน ไอ จี ด้วยการโพสต์ภาพนี้ครับร่วมกับเฟรมอ่ะร่วมกับร่วมกับร่วมเฟรมกับหนุ่มไม่ใช่ร่วมกับเฟรมสิร่วมเฟรมกับหนุ่มหล่อหุ่นล่ำในลุค
โอ้ อืม เพื่อ เพื่อ
ปกปิดเหรอ นี่คือครูสวมชุด costume แล้วก็หมวกปิดบังใบหน้า พร้อมนะครับ เผยความพิเศษของภาพใบนี้ผ่านบอกว่า Hi from New York City เอ็น วาย ซี คือ New York City นะครับ
อ๋อเขาคือเขาไปนิวยอร์กใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้วครับ รูปคู่รูปแรกของเรานะครับ และก็ถึงแม้ว่างานนี้ไอซ์เนี่ยจะไม่ได้เฉลยว่าหนุ่มหล่อข้างๆ มัดใจไอซ์เนี่ยจะเป็นใคร แต่ว่าปกปิดขนาดนี้แต่ก็ยังรู้มองทะลุไหมว่าหล่อไหมแม่
อืม
มองนี้หล่อไหม
ไม่เห็นแล้วค่ะ
เออนะฮะขณะเดียวกันทางฝั่งของเพื่อนพ้องซุปเปอร์สตาร์อย่างใบเฟิร์น
ถ้าเปิดหน้าออกมาแล้วฟันเป็นในแบ็คทำไงอะ ฮะ
ไม่รู้
ต้องตาหล่อไงพอเปิดหน้าออกมาฟันเป็นไอ้แบ็คขึ้นมา
ไม่รู้นะครับ คนก็เข้าไปแซวบอกว่ายินดีกับคนข้างรักด้วยจ้านะครับบางคนบอกว่ามาโคมาเลอร์หรือเปล่านะครับ
เออ
หรือบางคนบอกซันนี่หรอ
ค่ะ
เพราะว่าหน้าเหมือนคุณซันนี่นะ ดูหน้าตาเหมือนคุณซันนี่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ คนก็แซวกันไปกับคนข้างรักนะจ๊ะ
ค่ะนะคะ
เออบอกเนี่ยเปิดตัวแบบเนี้ยต้องการสื่ออะไรแม่
เขาก็อยากเปิดตัวแต่เขาก็แบบว่ามีกิมมิกนิดนึงแค่นั้นแหละ
อืม ให้มาคนสนใจใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วคนก็จะติดตามว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวจริงเปิดตัวเปิดตัวเห็นหน้าชัดๆ
ตอนนี้เขาไม่มีใครติดตามแล้วเพราะคนจากต่างจังหวัดไปแล้วค่ะ
<laughs> เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยปีใหม่รถติดเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ระวังนะเดี๋ยววันนี้ยิ่งวันนี้วันศุกร์เนี่ยคนจะเริ่มทยอย
แม่ไม่ไปไหน วันนี้วันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงคน วันนี้วันนี้วันศุกร์
ฮะ อ๋อเหรอ ทำไมโอมตอแหลไม่เก่งอะโอมอะ
<laughs> เมื่อวานวันพฤหัส อะไรนะ
ตอแหลปลอมมากเลย
เราแหละปลอมมาไหม
เป็นคนขยันนะทำงานในวันหยุดนะคะอืมเอาต่อค่ะ
เออ เอ อ อ่ะคุณผู้ชมนะครับพักเบรกกันก่อนนะฮะ
จัดฟันแปะฟันต้อง G Herb นะคุณผู้ชมนะคะ ฮะ เอออีรัน อีรัน
<laughs> ตอน <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบว่าสลวนปวนแปร
อีรัน มึงจะไม่ให้กูจบไม่ให้จบอีก G Herb นะคะแปะฟันจัดฟันนะคุณผู้ชมนะกินปากมาแน่นะคะเพราะฉะนั้นเอาอยู่ด้วย G Herb สั่งซื้อเลยหนึ่งหลอดใช้ได้สามเดือนค่ะ
ครับ ครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นานสองถึงสามเดือนเลยนะครับราคาหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อโปรโมชั่นเป็นเซ็ตเลยซื้อห้าหลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับและที่สำคัญครับโปรปีใหม่เรายังเหลืออีกสองวันนะครับรีบเลยนะฮะนี่เลยซื้อครบ สองพัน บาทไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันตรา บี จี เอ็น เค หรือนี่ครับยาสีฟัน G-HERBS สองพัน บาทได้ผ้าขนหนูตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักไปเลยนะจ้ากับเมาส์มันคันปากจ้า
ค่ะ พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ